สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอยังกว่าดา ห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์สั่งเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับมานะคะ กำลังนำขึ้น รถเพื่อนำส่งลูกค้าที่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ ดูนะคะจาน12 นิ้ว ลูกปืน32 ตลับนะคะ ลูกปืน32 ตลับนะคะกงจักรมี2กงจักรดันไว้ด้านหน้านะคะ เพื่อให้คงทนแข็งแรงค่ะ กระปุกมี4กระปุกนะคะ กระปุกละ15 กิโล4กระปุกก็60 กิโลนะคะ คานเม็ด80นะคะเม็ด80นะคะ ตัวนี้กำลังจะไปส่งลูกค้า จะมีจาน2แบบแถมให้แบบนะคะ จานแบบดำเป็นกอและจานแบบโรย เราก็จะให้ลูกค้าไปทั้งสองแบบเพื่อให้ลูกค้าได้เปลี่ยนตามความชอบใจของลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะ ดูนะคะ ดูลักษณะนะคะ ดูจาน 12 นิ้วนะคะ ลูกปืน32 ตลับคาน นะคาน แบบใหญ่นะคะคานเม็ด80นะคะ คอ ก็คงทนนะคะ ตัวนี้ ถังข้าว มีทั้งหมด4ถัง ถังละ15 กิโล4ถังก็60 กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ กงจักร จะมี2กงจักรด้านหน้านะคะ เพื่อยันเครื่องหยอดข้าวเอาไว้ให้คงทนแข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับนะคะ ทักมาเบอร์โทร 094-469-9224 หรือ 081-120-6955 นะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ไว้วางใจสั่งเครื่องหยอดข้าว8แถวจานคู่นั่งขับที่ร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมานะคะ ก็ทักมานะคะ ยินดีรับใช้ส่งถึงที่มีช่างผู้ชำนาญงานนะคะ ไปส่งแล้วแนะนำวิธีการใช้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าอำเภอ ห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ